สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับนิยายวายนิยายเสียงจากช่อง Pariyavit นิยายเสียงนะครับ อดีตรักจอมราชัน นิยายวาย อินประวัติศาสตร์ ตามจินตนาการของผู้เขียนเพียงเท่านั้น ตอนที่เก้า ความฝันที่เสมือนจริง อันความเอ๋ย เขาว่าความรัก ใหญ่ต้องหักห้ามจิต คิดสับสน มิต้องหาคูบาเท่ากายตน ทั้งกองพล มิเท่ารัก ประจักษ์เอง อะไรกันวะเนี่ย ผมตื่นขึ้นมา ด้วยอาการหอบหายใจถี่ ดวงตาเบิกกว้างทันทีที่รู้สึกตัวว่าอาการหายใจเริ่มติดขัด ความฝันในคืนนี้ มันเลอะเทอะกว่าทุกครั้ง นอกจากจะเลอะเทอะแล้ว ยังเปอะเปื้อนอีกต่างหาก ไม่ได้ฝันแบบนี้มาหลายวันแล้ว นึกว่าอาการฝันถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆของผม มันจะหายไปโดยถาวร แต่แล้ว ความแปลกประหลาดแบบนี้ มันก็กลับมาเยือนผมอีกครั้ง ฝันบ้าบอของคืนนี้ มันทำให้ผมบ้าคลั่ง หอบหายใจถี่ยิบ แถมยังต้อง รีบคว้าไอ้ช่วงร่างของผมเอามากุมเอาไว้ในมืออยู่ตั้งนาน กว่าน้องชายของผมมันจะยอมสงบลงไปได้ ผมฝันว่า มีอะไรกับผู้ชาย ถึงชุดสีขาว ประดับลวดลายดอกโบตันสีชมพูโอรส สลับกับสีแดงสด เข้ากันกับสีผิว และเส้นผมสีดำเงาวับ จะยาวสลวยถึงปลาย จรดถึงหนังศีรษะ ก็รู้สึกได้ว่าเขาคนนั้นเป็นผู้ชายแน่ๆ ความฝันประหลาดมันปลุกอารมณ์ความเป็นชายหนุ่มของผม ที่ไม่ได้มีมาซะนาน และก็ปลุกให้ผมต้องกลับมาตื่นตั้งแต่เช้ามืดอีกเช่นเคย ผมเดินลงมาถึงชั้นล่าง และมาทันที่แม่กำลังจะใส่บาตรพระสงฆ์พอดี ผมถูกชักชวนจากคุณแม่ของผมให้ทำบุญไปพร้อมกับเธออีกเช่นเคย เมื่อกรวดน้ำเสร็จ พระท่านก็ให้พรตามปกติ แม่ลุกขึ้นยืน ก่อนจะเอาน้ำไปกรวดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านทันที และในระหว่างนั้น หลวงตาท่านก็ชวนผมคุยไปเรื่อย แต่มีอยู่คำหนึ่ง ที่ผมสะดุดหูและสะกิดใจขึ้นมาพอสมควร คนเราชนะทุกเรื่องได้ ยกเว้นทิฐิของตัวเอง หลวงตาหมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับ อย่าสร้างทิฐิขึ้นมา ปิดตาบังใจ เพื่อไม่ให้มองเห็นผู้อื่น และไม่ให้ผู้อื่นมองเห็นตัวเราเองนะโยม ท่านพูดเพียงแค่นั้น แล้วท่านก็เดินจากไป ผมเดินเข้าไปในบ้าน เพื่อล้างหน้าแปรงฟัน ก่อนจะออกมาเขมือบอาหารเช้า ในส่วนที่แม่แบ่งเอาไว้ให้ หลวงตาท่านว่าอะไรเหรอลูก ท่านว่าผมสร้างทิฐิเพื่อปกป้องตัวเอง และไม่ให้มองเห็นคนอื่น ผมมีอะไรแปลกไปเหรอคะแม่ ผมตั้งคำถามกับคุณแม่ด้วยสีหน้าปกติเรียบนิ่ง ผมไม่ค่อยทุกข์ร้อนกับเรื่องไร้สาระที่จะเข้ามากระทบจิตใจได้เลยสักครั้ง หลายต่อหลายครั้งที่ผมเชื่อแค่สัญชาตญาณและความคิดของตัวเองเท่านั้น ไม่เคยตั้งคำถามใดๆกับใคร เพราะไม่มีอะไรอยู่เหนือความชาญฉลาดของตัวเองได้เลย คุณแม่ลูบคลำมาที่แก้มสากของผมแผ่วเบา พร้อมกับส่งยิ้มหวานมาให้เสมอ ทิฐิ คืออคติที่ติดอยู่ในใจ หากเราทำลายกรอบของอคติของเราได้ ก็จะทำให้ผู้อื่น สามารถมองเห็นเราได้จ้ะ คำตอบอ่อนหวานและระรื่นหูของคุณแม่ ก็เปิดใจผมได้ทุกครั้ง ไม่รู้ว่าหลวงตาท่านนั้นต้องการจะสื่อถึงอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นคำสั่งสอนที่ดี แต่สิ่งที่คอยก่อกวนจิตใจของผมได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีตั้งแต่อายุสิบแปด คือความฝันอันแสนพิสดาร ติดอยู่ตรงที่ผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย นึกถึงภาพชายชุดสีขาวที่อยู่ใต้ร่างของผม เห็นหน้าค่าตาไม่ชัด แต่ริมฝีปากสีแดงระเรื่อนั้นเด่นชัด จนผมนั้นอดใจไม่ไหว ต้องมอบริมฝีปากหนาลงไปครอบงำ สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่าเขาเป็นผู้ชาย เหมือนกันก็คือ ส่วนสำคัญ ส่วนนั้น ความรู้สึกมันเหมือนจริงมาก โตมาจนป่านนี้ ผมก็เคยผ่านการมีแฟนเป็นผู้หญิงมาแล้วแน่ๆ และพวกเธอเหล่านั้นก็หน้าตาดีๆกันทั้งนั้น แต่ทว่า เรื่องมีอะไรกับผู้ชายด้วยกันแบบในความฝันเมื่อคืนนี้ ผมยังไม่เคย จะต้องเริ่มเล่า ให้ใครฟังก่อนดีล่ะ เล่าให้ไอ้พอดฟังดีไหมวะ โอ้พี่นักรบพี่ชายเพียงคนเดียวของผมเพิ่งเดินหาวลงมาจากข้างบนบ้าน ผมส่ายหน้าไปมาแล้วก็เก็บจานข้าวไปวางที่อ่างล้างจานในครัว เห็นแล้วก็หมดอารมณ์ทางเพศไปเลยคุณพี่เอ้ย ผมมักจะมีความคิดและทัศนคติสวนทางกับพี่ชายของผมเสมอ ถ้ามันไปซ้าย ผมจะไปขวา ถ้าพี่มันไปขวา ผมก็ไปซ้าย ถ้ามันไปขาว ผมก็ไปดำทันทีเสมอ อย่างวันนี้ พอพี่มันลงมาข้างล่าง ผมก็เดินสวนขึ้นไปข้างบนทันทีเหมือนกัน อย่างน้อยคนที่ผมคิดจะเล่าเรื่องฝันประหลาดนั้นให้ฟัง ก็ไม่ใช่คนอย่างพี่ชายของผมแน่นอน ไม่มีวัน จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่เก้า ตอนนี้อาจจะสั้นไปหน่อย เอาไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ อาจจะมีสั้นบ้างยาวบ้าง หวังว่าตอนที่เก้านี้จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ และก็รู้จักพระเอกในเรื่องทั้งในอดีตและปัจจุบันมากขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Pariyavit นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ